สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนชื่อ Facebook นะคะ อันดับแรกเราไปที่แอป Facebook ได้เลยค่ะ กดไปที่แอปเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงหน้า Facebook แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตขีดสามขีดด้านขวามือค่ะ แล้วเรากดเข้าไปเลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ เลื่อนขึ้นไปนะคะ จะเจอคำว่าตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นไปที่ตั้งค่าค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชีค่ะ อันนี้เราก็จะเจอข้อมูลส่วนตัวชื่อของเราแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนชื่อก็กดเข้าไปที่ชื่อได้เลยค่ะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าอันนี้เพื่อนๆต้องจำรหัส เฟซบุ๊กของตัวเองได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ชื่อนะคะ อันนี้ก็จะชื่อเราจะเพิ่มเป็นชื่อ V เป็นชื่อกลางไปเลยนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ V พอได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากนั้นนะคะใส่รหัส Facebook ของเราได้เลยค่ะใส่เสร็จนะคะ บันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกลับหน้าหลักค่ะ แล้วลองเปิดแอป Facebook เข้าไปใหม่นะคะ อันนี้จะเข้าไปในแอป Facebook แล้วนะคะ เรากดไปที่รูปของเราก็ได้ค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะได้เป็น วี วี นะคะ ยังไงลองเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ